สวัสดีครับกับผมอาชัยหมาป่าเดียวดายนะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการลาออกเนาะจากราชการเพื่อนก็ยังคงสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ โดยคอมเมนต์นี้เนาะอันนี้ของเพื่อนผมเองเนาะ บอกว่ารบกวนเพื่อนลงคลิปอธิบายแบบละเอียดเลยครับเนาะกระบวนการทำยังไงบ้าง สิทธิต่างๆที่จะได้รับ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่น้องเราครับ อืมในส่วนนี้เนาะผมก็เคยทำคลิปอธิบายไปใน TikTok หลายครั้งแล้วแต่อาจจะไม่ละเอียดหรือว่าเท่าไหร่เนาะในคลิปนี้ผมจะทำให้มันละเอียดที่สุดนะครับ ในส่วนตอนที่ผมรับราชการแล้วก็ ดำเนินการเรื่องการลาออกอะไรต่างๆครับ ไปดูครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มจากการเนาะเขียนรายงานลาออกพร้อมเหตุผลนะครับ โดยเสนอผ่านตามสายการบังคับบัญชาเนาะโดยของผมเนี่ยจะเริ่มจากผู้บังคับชุด เนาะสองผู้บังคับกองร้อยสามผู้บังคับกองพันสี่ผู้บังคับกรมเนาะสุดท้ายแล้วก็ผบพลพอเรานำเสนอแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเซ็นอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ก็รวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆ เก็บไว้เนาะทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกำลังพลของเราเนี่ยก็จะทำเรื่องตรวจสอบข้อมูลกำลังพลที่จะลาออกว่ามีหนี้สินผูกพันกับทางราชการหรือไม่เนาะก็จะส่งไปตามภาพนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่าต้องส่งไปให้ หน่วยไหนบ้างเนาะเขาจะตรวจสอบของเราอะไรต่างๆ วิทยุที่เขาตีกลับมาหาเราเนาะว่าเราไม่มี หนี้สินผูกพันกับ ต่างๆเนาะที่เรารับราชการอยู่ของผมก็จะเป็นได้ตรวจสอบแล้วว่าสกทบไม่มีหนี้สินผูกพันอ่าหนึ่งอัน อันที่สองก็จะเป็นอทบเนาะอทบก็ไม่มีนะฮะอันที่สามก็จะเป็นการเงินฐานบกเนาะอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีหนี้สิน แล้วก็อะไรกันสากนสก็ไม่มีเนาะของผม แล้วก็ออทนี่ฮะเขาก็เซ็นมาให้เราเลยดูให้เราเลยเนาะว่ามีหรือไม่มีนะฮะเขาจะทำเป็นวิทยุกลับมาเพื่อที่ว่าเป็นหลักฐานในการ เสนอ ของระดับทบต่อไปนะครับ หลังจากที่เอกสารทั้งหมดเนาะตีตีกลับมาหาเราเราก็รวบรวมรวบรวมเสร็จทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะส่งให้กับ เบื้องบนคือทบเนาะทบพอทบรับเรื่องเสร็จปุ๊บก็ จะ พิจารณาอนุมัติเนาะให้ลาออกหรือไม่ให้ลาออกเนาะส่วนนี้เอกสารที่ขึ้นให้ดูก็จะเป็นของผมก็ลาออกเนาะลาออกเป็นที่เรียบร้อยก็ตีลงมากลับมาแล้วก็สามารถออกจากราชการได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองห้าหกเจ็ดเนาะอันนี้ในส่วนตัวของผมจะเป็นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าละเอียดเนาะในส่วนข้าราชการของทหารนะครับที่จะลาออกจากราชการ ในเรื่องลาออกก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่องสิทธิต่างๆเอกสารที่เรารับมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ไปยื่นกับมทบที่เราสังกัดเนาะที่ที่ที่เราสังกัดตั้งแต่แรกไปยื่นเอกสาร ดำเนินการเพื่อที่ว่าอะไรขอรับสิทธิ์เนาะรับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญของเราตามสิทธิ์ส่วนค่ารักษาพยาบาลค่าเล่าเรียนบุตรอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนข้าราชการที่มีอายุต่ำกว่าเก้าปีหกเดือนน่ะก็จะได้รับ อย่างของผมเนี่ยผมรับถึงแค่ปีเจ็ดเจ็ดเนาะ รับถึงปีเจ็ดเจ็ด ปลดเป็นกองหนุนชั้นสามแล้วก็ปรับคำสั่งใหม่เป็นรับบำนาญแล้วก็รับตลอดชีพนะฮะแต่ข้าราชการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นที่อายุราชการไม่ถึงเก้าปีหกเดือนนะฮะก็จะรับ อยู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรขึ้นอยู่กับใบสดสามเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็จะคิดพิจารณาดูในใบสดสามว่าเราจะรับได้ถึงกี่ปีเนาะในระหว่างนี้ที่เรารับอยู่เนี่ยก็ สิทธิ์พ่อแม่ลูกเมียของเราเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะจนกว่าจะปลดกองหนุนชั้นสามเนาะอ่าก็ตัดไปเลยในส่วนนี้อ่าจะไม่เหมือนคนที่รับราชการ อายุเก้าปีหกเดือนเนาะอันนี้ส่วนที่เขาปรับจากกองหนุนชั้นสามเสร็จปุ๊บก็จะรับเป็นบำนาญต่อไปตลอดชีพนะครับก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนที่ ยัง งงหรือว่าสงสัยอยู่ก็ทักมาในส่วนตัวของผมก็ได้เนาะผมยินดีที่จะให้ความรู้หรือว่า แนวทางเนาะบอกก่อนอะไรก่อนจะให้ดีที่สุดก็คือวางแผนให้ดีก่อนเนาะเรื่องการลาออกเรื่องอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่ว่าผมออกมาเนี่ย เพื่อที่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆลาออกหรือว่าพวกนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ผม ทำเป็นวิทยาทานเนาะให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของเรา ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำหรือชักจูงให้กำลังพลลาออกนะครับ วางแผนให้ดีเนาะผมพูดเสมอผมจะพูดเสมอว่าวางแผนให้ดีเนาะเพราะว่าเป็น ชีวิตของเราอะเนาะเลือกเองทำเอง เชื่อมั่นในตัวเองก็คลิปนี้ก็ยาวหน่อยก็ฝากไว้เป็น ความรู้เนาะเล็กๆน้อยๆครับขอบคุณครับ